สวัสดีครับผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนว่ามาพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนะนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกได้รับชมและรับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองเนี่ยมีข่าวดีกันค่อนข้างเยอะเลยสามประเด็นหลักๆครับประเด็นแรกเป็นประเด็นของเด็กไทยคว้าแชมป์ลีกของโปรตุเกสน้องคนนั้นจะเป็นใครเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับประเด็นที่สองเป็นประเด็นของนักเตะมาเลเซียนะครับเข้าตาตันเชงโฮไปที่เรียบร้อยแล้วและพร้อมเรียกติดทีมชาติสำหรับไทยลีกของเราก็ถือว่าโอ้โหเป็นลีกที่ปั้นนักเตะอยู่พอสมควรนะครับและประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของ World Ranking ของทีมชาติไทยของเราพุ่งขึ้นสี่อันดับครับตอนนี้จะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาเล่ากันหน่อยสำหรับเรื่องนี้นะครับมาเข้าประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของเด็กไทยไปคว้าแชมป์ในลีกของโปรตุเกสนะครับล่าสุดนี้นะครับได้รับการยืนยันทางสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง โก ดอท คอม ครับได้ออกมารายงานว่ามีเด็กไทยของเราไปคว้าแชมป์ในลีกของโปรตุเกสในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับสำหรับเด็กคนนี้เองเนี่ยมีชื่อว่าชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับหรือว่าน้องเจษนั่นเองนะนะครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีแต่เพียงเท่านั้นอยู่กับทางสโมสรเอสโตริสนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักน้องมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่าผมเองก็เคยพูดถึงน้องคนนี้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับสำหรับน้องเจษเองนะครับซึ่งล่าสุดนี้เองนะครับเพิ่งคว้าแชมป์ลีกของโปรตุเกสอย่างลีกาดิเวอร์ลาคาวศึกฟุตบอลลีกอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สำเร็จนะครับสำหรับสโมสรเอสโตริสนะครับลงสนามพบกับทางจ่าฝูงอย่างไรซอส เอส ซี นะครับอยู่ ยี่สิบสาม ปีก่อนที่จะเอาชนะไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแซงคว้าแชมป์ได้นะครับคะแนนเท่ากันแต่ลูกได้เสียดีกว่า นอกจากนี้เองยังถือว่าเป็นแชมป์แรกนะครับของดาวรุ่งไทยที่ไปค้าแข้งที่ยุโรปนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กไทยอีกหนึ่งคนนะครับที่ไปค้าแข้งในยุโรปนะแล้วก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยข่าวคราวนักเตะไทยประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่เราเองนั้นพูดถึงกันไปแล้วและโค้ชอากิระนิชิโนะก็ถามถึงแล้วนะครับตอนนี้เองแน่นอนว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมองว่าเด็กคนนี้มีแววก็จะดึงเรียกมาติดทีมชาติของเรานะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับซึ่งเจ้าเจษชยพิพัฒน์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองน้องเองเนี่ยไปค้าแข้งในลีกของโปรตุเกสเนี่ยเพราะว่าได้รับความสนใจจากทางสโมสรใหญ่อย่างบาก้านะครับก่อนที่เอเจนต์เจ้าตัวนั้นจะให้น้องนั้นไปเริ่มต้นเล่นกับทางสโมสรเอสโตริสก่อนนะครับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งตอนนี้เองดันขึ้นมาอยู่ในชุดสำรองไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับและรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าลงทำการแข่งขันไปเนี่ยหกนัดนะครับก็ถือว่านะครับน้องเองเนี่ยมีส่วนช่วยพาให้ต้นสังกัดนั้นนะครับคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กอีกหนึ่งคนที่เราเองต้องแสดงความยินดีและจับตามองนักเตะรายนี้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าลีกของโปรตุเกสเนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงเล่นไม่ได้นะครับซาบวีไป ยังจะต้องเดินทางกลับมานะครับซึ่งตอนนี้เองลีกของโปรตุเกสเนี่ย อุดมไปด้วยนักเตะชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะรวมถึงเกาหลีใต้อีกด้วยนะครับผมเชื่อว่าอนาคตนั้นไทยของเราจะเปิดตลาดอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่ามีเด็กไทยไปคว้าแชมป์ในลีกของโปรตุเกสในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งน้องเจษเองหรือว่าชยพิพัฒน์นะครับคงจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยจ้องอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับนักเตะที่มีความฝันอยากจะเป็นนักเตะอาชีพและไปแสวงหานะครับไปค้าแข้งตั้งแต่อายุยังน้อยที่ต่างประเทศนักเตะแบบนี้แหละครับจะเป็นนักเตะที่สู้แล้วก็เป็นนักเตะที่จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยของเราในอนาคตนะครับนี่คือข่าวแรกก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับข่าวของน้องเจษชยพิพัฒน์นะครับจำชื่อน้องให้ดีๆไปคว้าแชมป์ลีกของโปรตุเกสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประเด็นต่อมาครับเป็นประเด็นเรื่องราวของโอ้โหแรงกิ้งของทีมชาติไทยของเราพุ่งครับพุ่งพรวดขึ้นมาในสี่อันดับเลยนะครับทั้งๆที่ตอนนี้เองเนี่ยอยู่ในช่วงของสภาวะโควิดทีมชาติไทยของเราเองก็ไม่ค่อยได้ลงทำการแข่งขันสักเท่าไหร่และรวมถึงลีกอื่นๆด้วยนะครับทั่วโลกซึ่งมันก็ผันผวนอยู่เอาการอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะครับสำหรับแรงกิ้งเองนะซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นข่าวดีแหละนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราที่พุ่งพรวดขึ้นมาถึงสี่อันดับนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบของโลกนะครับและพุ่งขึ้นมาอีกสี่อันดับและตอนนี้เองเราขยับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกของโลกแล้วนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบของเอเชียเหตุที่อันดับขยับนั้นแม้นะครับไม่ได้ลงทำการแข่งขันในเกมนานาชาติในรอบที่ผ่านมาเนื่องจากทีมในกลุ่มเดียวกันนั้นนะครับทำการแข่งขันและมีผลงานที่ไม่ดีนั่นเองนะครับโดยฟีฟ่าเองในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานี้ทีมนะครับที่ได้ลงทำการแข่งขันมากที่สุดก็คือทีมทางด้านของจอร์แดนนะครับที่ลงแข่งไปเพียงแค่สี่เกมแต่เพียงเท่านั้นตอนนี้รั้ง เก้าสิบห้า ของโลกนะครับสำหรับจอร์แดนเองนะยังคงอยู่ในอันดับเดิมส่วนทีมที่ขยับนะครับอันดับสูงที่สุดในรอบนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกินีบิเซานะครับขยับขึ้นมาเนี่ยสิบเอ็ด อันดับนะโอ้โหขยับเยอะมากนะครับหลังจากที่เก็บชัยชนะได้สองเกมในศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นครับนะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกนั่นเองนะครับสองเกมก็สามารถที่เอาชนะทีมอย่างเอสวาทินีไปถึงสามประตูหนึ่งและชนะคองโกไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเออก็ถือว่าเป็นช่วงของความผันผวนของ Ranking World ในระดับทีมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับเรื่องราวนี้ที่ไทยของเรานั้นมีอันดับ Ranking ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับและช่วงนี้เองเนี่ยการคัดเลือกฟุตบอลโลกกำลังจะเริ่มขึ้นซึ่งแน่นอนว่ามันนับคะแนนค่อนข้างเยอะด้วยเราจะต้องโฟกัสไปทีละเกมและทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า ranking ของทีมชาตินั้นมีความสำคัญในเรื่องของการไปค้าแข้งที่ต่างประเทศของนักเตะไทยเป็นอย่างมากเราจะต้องพยายามทำ ranking ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและผมเชื่อว่าในยุคของโค้ชอากิระนิชิโนะนี้ทำได้อย่างแน่นอนนะครับให้เวลาโค้ชอีกสักหน่อยสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยของเรา ก็เป็นอีกทีมชาติหนึ่งนะครับที่ย่านเอเชียเนี่ยจะต้องกลัวเช่นกันในความรู้สึกของผมเพราะผมเห็นนักเตะดาวรุ่งในไทยลีกของเราแล้วรวมถึงนักเตะจากทางต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปเองก็ตามต่างก็ทำผลงานดีอย่างที่ผมบอกไปว่าจะเป็นน้องกันธนวัฒน์น้องเจษจุสเบลนะครับเบนจามินเจมส์เดวิสนะอาชิพลคีรีรมเตะเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญของเราในอนาคตและผมเชื่อว่า ranking ของเรามันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆและสามารถไปเล่นในลีกของยุโรปได้เหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีอย่างแน่นอนนะครับมาในประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของโอนักเตะคนนี้เพิ่งทำผลงานเยี่ยมไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอย่างจูเนียร์เอลดิสตอมออกเสียงไม่ถูกยังไงต้องขออภัยทางฝั่งของมาเลเซียเขาเรียกว่าเอลสตรัสนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ว่ากันไปนะครับตามชื่อของ โฆษกนักพากย์นะครับทางฝั่งไทยลีกของเราเรียกนี่แหละนะครับเอลดิสตอมนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นนะครับทำผลงานเยี่ยมในไทยลีกของเราที่เล่นอยู่กับทางต้นสังกัดอย่างชลบุรีล่าสุดนี้ครับเข้าตากุนซือใหญ่ของทีมชาติมาเลเซียแล้วนะครับสำหรับตันเชงโฮหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติมาเลนะครับและที่สำคัญเองจะเรียกเอลดิสตอมหรือว่าจูเนียร์เองเนี่ยนะครับไปเสริมแกร่งในทีมชาติของพวกเขาในช่วงเข้าแคมป์ครั้งที่สองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาซึ่งกำหนดวันที่มาแล้วก็คือวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับสำหรับทีมชาติมาเลเซียที่จะเข้าแคมป์กันนะครับก็ถือว่านักเตะของทางมาเลเซียนั้นนะครับจะเรียกนักเตะที่ค้าแข้งที่ต่างประเทศมากันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดิดิลอนนะครับซาฟาวีนี่ก็มาแล้วนะครับจูเนียร์เอลดิสตรอนนะครับอย่างที่หลายๆคนเรียกกันนี่แหละนะครับยังจุดประกายนะครับความเป็นไปได้สำหรับผู้เล่นรายอื่นที่จะนะครับได้มารับใช้ทีมชาติของมาเลเซียการขโมยความสนใจในครั้งนี้นะครับรายชื่อของจูเนียร์เอลดิสตรอมนะครับเนื่องจากเขาเองนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งนักเตะรายนี้เป็นลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะถูกมาเรียกติดทีมชาติอย่างแน่นอนล่าสุดนี้ครับสื่อยักษ์ใหญ่ของมาเลเซียหลังจากที่ทราบว่านักเตะอย่างจูเนียร์เองนะครับพาทีมสโมสรชลบุรีนั้นเข้าชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับก็ถือไมค์ไปถามกุนซือใหญ่อย่างตันชิงโฮเลยนะครับว่าเขาจะดึงนักเตะรายนี้มาหรือไม่นะครับซึ่งตันเชงโฮเองก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับว่าเรากำลังเฝ้าติดตามเขาอยู่ผลงานตอนนี้จูเนียร์เอลสตรอมในไทยลีกเราหวังว่าเราจะมีผู้เล่นทั้งสามคนนี้ปรากฏตัวอย่างไม่มีอาการบาดเจ็บและสามารถเข้าร่วมแคมป์ในการฝึกซ้อมในช่วงเดือนพฤษภาได้ผู้เล่นในทีมชาติจะได้รับการคัดเลือกทั้งหมดในการเข้าแคมป์ในการฝึกซ้อมในส่วนกลางในวันที่ สิบหก พฤษภาคมซึ่งสิ้นสุดการแข่งขันในการคัดเลือกฟุตบอลโลกที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะครับมาเลเซียนั้นจะต้องเผชิญหน้านะครับกับทางเจ้าภาพ ยู เอ อี ในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับและเผชิญหน้ากับทางเวียดนามและอีก แปด วันต่อมานะครับจะเป็นนัดสำคัญที่เรานั้นจะต้องเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยในวันที่ สิบห้า นะครับซึ่งตันเชงโฮเองก็ค่อนข้างที่จะจี้มาที่ทีมชาติไทยของเรานะนะครับและยังได้พูดต่ออีกว่าเราเกือบที่จะมั่นใจแล้วว่า จะต้องมีเกมกระชับมิตรกับทางบาเลนและเราจะต้องมีแมตช์อุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับซึ่งชัดเจนแล้วนะครับมาเลเซียจะอุ่นกับทางบาเลนนะครับฝ่ายบริหารกำลังหารือกันกับทีมที่มีศักยภาพเพื่อนะครับหาอีกทีมเข้ามาอุ่นเครื่องในครั้งนี้ก่อนเกมการแข่งขันการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับก็ถือว่าไทยลีกของเราคุณภาพนะครับยกระดับฝีเท้าของนักเตะทำให้กุนซือใหญ่ของทางชาติของเขานั้นนะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญในตรงนี้และเรียกเขานั้นติดทีมชาติสำหรับจูเนียร์ เอลลิสตอมนะครับนักเตะลูกครึ่งมาเลเซียสวีเดนรายนี้ก็ถือว่าทำผลงานเยี่ยมมากค่ำคืนที่ผ่านมาสามารถยิงประตูให้กับทางชลบุรีนั้นนะครับแซงบุรีรัมย์ชนะและเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศเจอกับทางสิงห์เชียงรายได้ไปที่สำเร็จนะครับซึ่งแน่นอนว่าโค้ชเตี้ยเองหล่อมากในช่วงนี้นะครับและที่สำคัญเองเนี่ยแฮชแท็กเนี่ย ตามผมมาเนี่ยกำลังแรงเหลือเกินนะครับแน่นอนว่าโค้ชมาริโอยูรอฟกี้นะครับได้ออกมาโพสต์หลังเกมแบบนี้ก็เล่นเอาแฟนบอลนั้นตีความหมายเนี่ยประมาณว่ารู้กันนะครับถ้าใครเป็นแฟนบอลไทยเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานและเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ดูกันเมื่อวานเนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่มีคุณภาพมากๆของไทยลีกทั้งสองคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรูแบงคอกเจอกับทางสิงห์เชียงราย และบุรีรัมย์เองเจอกับทางชลบุรีอย่างที่ผมบอกไปครับศึกฟุตบอลถ้วยใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและที่สำคัญเองโค้ชเตี้ยก็ถือว่าเป็นเซียนฟุตบอลถ้วยเหมือนกัน เซียนฟุตบอลถ้วยนะครับในยุคเก่าเจอกับเซียนฟุตบอลถ้วยในยุคใหม่อย่างอริสเรกามาก็ต้องยอมรับว่าความกดดันนั้นนะครับโค้ชเตี้ยไม่มีเลยนะครับแต่ด้วยทีมยักษ์ใหญ่อย่างอริสเรกามาแรงกดดันตรงนี้มหาศาลมากนะครับที่จะคว้าแชมป์ในถ้วยใบนี้และที่สำคัญโอ้โห ก่อนเกมนี้ให้สัมภาษณ์กันนี่ค่อนข้างยับเลยทีเดียวสุดท้ายแล้วผลออกมาเป็นโค้ชเตี้ยนะครับขอเสียงหน่อยนะครับ <laughs> นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟกี้ก็ตามผมมานะครับแม่นะครับคำนี้คุ้นๆนะนะครับเป็นคำพูดของพี่เจบุรพัฒน์นะครับกับทางช่อง YouTube ของคิดไซโค้งนะโอ้โหนะครับรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับถือว่าเป็นความสนุกสนานของวงการฟุตบอลไทยของเราอย่าคิดมากนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
พญาคำสอนใจ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า เชื้อชาติแห่งเหม็นสาบกันเอง ปูสอนปูให้ย่างตรง หอนสิเฮ็ดได้ คำนี้หมายความว่าครับ อย่าดูถูกชาติของตัวเอง และไปมองชาติอื่นดีกว่าเรานะครับ